สวัสดีครับพบกับช่องเรื่องวัวบ้านนอกรวมเกษตรนะครับอันนี้ พอเลี้ยงเปิ้นเอาหญ้าแจกนะครับ บัจหญ้าก็เป็นต้นข้าวโพด อ่อนนะครับ เปิ้นช็อปเพื่อเรียบร้อยนะครับเอารถมาใส่เอานะครับ
กุ้มนะกุ้มนะจะมาไปเมาต้องเฮ้ย
<laughs>
กุ้มนะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวครับ ผู้เลี้ยงเปิ้นใจดี มีถึงรถตักเรียบร้อยนะครับ ประมาณ200กว่าไร่นะครับที่มันจะช็อป ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
อ้วนแน่หัวอ้วนแน่อ่ะ
นี่ครับ โปรตีนอย่างดีเลยนะครับ เพราะมีหัวอ่อนตัว นี่ครับเครื่องช็อปเปิดนะครับ เครื่องช็อปแบบเสียบข้างนะครับ ตักให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับทำการเกษตรต้องเกื้อกูลกันนะครับ คนที่เป็นร่ำรวยก็ต้องเพื่อแผ่ คนที่ก็พึ่งฮัดใหม่นะครับ นี่ครับ รถกระบะนะครับต้องเหยียบให้มันแน่นๆนะครับจะได้ ปริมาณ ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ